สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงมากเลยนะคะ นานมากแล้วอากาศก็ร้อน ร้อนแล้วก็ดินแห้งแกร่งเลย ร้อนแบบ แบบยังไงอ่ะ ญี่ปุ่น ร้อนบอกไม่ถูก ร้อนแล้วหายใจลำบาก อยู่ใกล้พระอาทิตย์ด้วยค่ะ แล้วก็มันจะเหมือนไม่ค่อยมีออกซิเจนนะคะ มันทำให้หายใจลำบาก ช่วงนี้น้ำผักก็ตอนเช้าๆเราเก็บผักเสร็จใช่ไหมคะ รีบเก็บตั้งแต่ตีสี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เก็บผักตั้งแต่ตีสี่แล้วก็มารดน้ำผักประมาณเก้าโมงก็รดน้ำผักค่ะ เก็บผักแพ็คผักเสร็จเก้าโมงก็มารดน้ำผัก ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมก็เลยก็เลยสปีดเวลาได้ได้เร็วหน่อย ไม่ต้องพะว้าพะวงลูกไปโรงเรียน พอแล้วเราก็มารดน้ำผักนะคะ ในบ้านดีหน่อยเรามีสายยางลากรถ เราก็จะพยายามรดทุกวันนะคะ เรารดทุกๆวันเลย พวกผักในกระถางเนี่ยจะแห้งเร็วมากเลยนะคะ ต้องรดฉ่ำๆเลยอ่ะ อันนี้ต้นถั่วแปบนะ เขาเลื้อยดีมากเลย แต่เมื่อไหร่จะออกลูกก็ไม่รู้นะคะ ใส่ปุ๋ยให้ตลอดนะ แต่ว่าน่าจะเดือนเก้าเดือนสิบหรือเปล่านะคะ ถึงจะออกลูกอะ เป็นครั้งแรกที่ปลูกถั่วแปบข้างๆตรงนี้อัญชันแล้วก็ชมจันทร์ อัญชันออกดอกรอเก็บเมล็ดอยู่ดูแดดสิ ฟ้าใสมากเลย แดดเปรี้ยง หญ้าก็สูงมากเลยนะคะ ดูหญ้า หญ้าสูงมากเลย ไม่มีเวลา เนี่ย เมื่อวานถางได้นิดหนึ่งตรงเนี้ย ถางตรงเนี้ยได้นิดหนึ่ง ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ ตรงนี้อีก ต้องแบ่งเวลามาถางหญ้าด้วย อันนี้อิจิจิกุของเรานะโอ้ย อ่ะ อิจิจิกุเหรอ อิจิจิกุเขาเรียกอะไร มะเดื่อฝรั่งนะคะ มะเดื่อฝรั่งของเรา ดกมาก ต้องรดน้ำให้เขาด้วยนะ ไม่งั้นเขาจะไม่อร่อย อันเนี้ยอีก อีกพันหนึ่ง อันนี้อีกพันหนึ่งนะคะ มะเดื่อ มะเดื่อฝรั่ง ดกมากเลยค่ะ ดกมาก โอ้ยดูหญ้า หญ้าท่วมเอว หญ้าท่วมเอว เลมอนลูกร่วงหมดเลยนะคะ ร้อนเกินไป ลูกร่วงหมดเลย ไม่เหลือให้เราสักลูกเลย กระถินของเรานะคะ ยังไม่ออกดอก รอดจากปีที่แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้เป็นราสเบอร์รี่ อันนี้แบล็คเบอร์รี่ของเรา เอ้ยไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ของเรา สตรอเบอรี่ก็มีดอกอยู่นะ ดอกเล็กๆอยู่ ต้นร้อนเกือบตายไปแล้ว แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลของเราลูกโตแล้วนะคะ ลูกเริ่มโตแล้ว รอฝนตกมาจะใส่ปุ๋ยให้ ช่วงนี้ก็ใส่จุลินทรีย์แสงอาทิตย์ให้เขาบ้างนะคะ เป็นครั้งคราว ห่อไว้เรียบร้อย แอปเปิลในกระถาง ตรงนี้พริกที่เราปลูกไว้ใต้ต้นมะเขือนะคะ รดน้ำให้เขาด้วย มะเขือเทศรุ่นสองของเรานะคะ แมลงเจาะเยอะมากนะ แต่ก็ แต่ก็พอได้กินเรื่อยๆอยู่ เอาไว้เก็บกินเอง มีดอกออกมาอีกนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เขาเรื่อยๆ อันนี้เอาเก็บไว้กิน รุ่นแรกที่เราโละตรงพริกเมื่อกี้ เราโละไปแล้วใช่ไหมคะ ให้พริกเขาโตขึ้นมา แต่อันนี้เรายังไม่โละนะคะ เพราะว่า ก็ยังพอได้กินอยู่ ซุ้มมะระจีนของเรา เหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะคะ ลูกมะระ ลูก ลูกใหม่ยังเล็กๆอยู่ แต่ก็ ใส่ปุ๋ยให้อยู่นะคะ แต่ถามว่าสวยไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าแรกๆอะ อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ต้นฝรั่งกิมจูของเรา ที่เอามาลงไว้ โตขึ้นเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าปีนี้ เราจะเอาไว้ตรงเนี้ยคลุมพลาสติกให้เขานะคะ เป็นเฮาส์เล็กตรงเนี้ย เขาจะรอดไหม หน้าหนาวนะคะ ฝรั่งกิมจูอยู่ด้านล่าง มะระอยู่ด้านบน รดน้ำผักกันไป ในซุ้มนี้เย็นมากเลยนะคะ น่าเอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็ดื่มน้ำชาชมมะระไป อ๋อ เอาขนมจีนมานั่งกินแล้วก็เอามะระมากินสดๆ น่าจะอร่อยนะคะ ตรงเนี้ย บรรยากาศได้เลย ร่มเย็นดีมาก แตงกวาของเราตรงนี้นะคะ ยังได้เก็บเรื่อยๆอยู่นะคะ ลูกดกมาก ออกทุกช่อเลย มีถั่วตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้มะเขือยาว ติดลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ ตรงนี้ปลูกแยกไว้เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ เดี๋ยวลูกแรกเนี่ยเก็บเมล็ดพันธุ์ก่อน เราเก็บเมล็ดพันธุ์ เนี่ยเวลาแตงกวาออกดอกมาก็ก็จะมาพร้อมลูกเลยนะคะ เป็นแถวแถวมาเลยทุกช่อเลย ยังดอกเรื่อยๆอยู่นะคะ ตรงนี้ดอกเยอะเลย ลูกก็เรียงเป็นแถวมา ดอก ดอกมาตามเรื่อยๆค่ะ แต่ต้องรดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ เพราะว่า ร้อนมาก ฝนไม่ตก คุ้มมากเลย แตงกวารอบสอง อันนี้รุ่นที่สองนะ แตงกวาเนี่ย ปลูกตอน ตอนเดือนหกนะคะ ต้นเดือนหก อันนี้เราเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ ใหญ่แล้วนะคะ นี่ สามสี่ลูกตรงนี้ ใกล้สุกแล้วเริ่มเหลืองแหละ รอให้สุกจัดๆก่อน ตรงนี้มีถั่วฝักยาวอยู่นะคะ สีเขียวนิดนึง มีอยู่สามต้นตรงเนี้ย ฝั่งนี้จะเป็นถั่วสีม่วงของเรา รุ่นที่สองนะคะ อันนี้ปลูก กลางเดือนหกนะคะ กลางเดือนหก เกือบ เกือบเกือบจะปลายเดือนหกแล้วแหละ เอาเม็ดมาหยอด ตรงนี้เป็นแปลงแตงกวารุ่นแรก แล้วพอเราโละแตงกวาเสร็จนะคะ เราก็หว่าน หว่านผักชีลาว แต่ผักชีลาวไม่งอก เราก็เลยเอา ถั่วฝักยาวสีม่วงมาลง ดอกเริ่มมานะ ตูมดอก อันนี้ตูมดอกเขานะคะ เริ่มมาแล้ว โอ้ มีลมมานิดนึง มีลมเย็นๆมานิดนึง ก็ยังชั่วหน่อย ร้อนมาก ทำค้างให้เขาแล้ว เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเขาออก ออกลูก น่าจะสวยงาม ต้นคินกังนะคะ คินกัง คินแปลว่าทองใช่ไหม กัง กังแปลว่าส้ม มาจากคำว่ามิกัง คือส้ม คินกังก็คือส้ม ส้มทอง ส้มสีทอง หรือส้ม ส้มมงคลของญี่ปุ่นนะคะ อันเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะปลูกไว้ ไว้ประดับบ้านนะคะ กินได้ด้วยนะ กินทำแยม อะไรอย่างเงี้ย กินได้ทั้งเปลือก เขาจะมีความหอมที่ผิวเปลือกนิดหน่อย มีประโยชน์เยอะอยู่ ต้อง ต้องไปอ่านใน Google ของญี่ปุ่น อ่า อะไรนะ เซิร์ชภาษาญี่ปุ่นนะคะ คุณย่าเคยบอกอยู่ พ่อ ไอ้แม่ของป้าป๋าเคยบอกอยู่ แต่จำไม่ได้แล้วว่าประโยชน์อะไรมั่ง แต่รู้ว่ามีประโยชน์มากอยู่ค่ะ อันเนี้ย ดอกใหม่ก็มีนะคะ ลูกก็มี ต้นนี้หลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยแม่ย่ายังสาว แต่ว่าตัด ตัดแต่งกิ่งเขาให้เตี้ย เพราะว่าเขาสูงเกินไป ผักเสี้ยนของเรา ผักเสี้ยนโตอีกแล้ว ยอดงามอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องหาเวลามาเก็บผักเสี้ยนไปดองนะเนี่ย เย็นนี้ดิ เย็นนี้มีเวลาไหม ต้องดองผักเสี้ยนขายนะ ลูกค้าถามหาอยู่นะคะ ผักเสี้ยนดองกำลังอ่อนๆ เก็บขายไปสามรอบแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูถ้ามีเวลานะ จะมาเก็บไปดอง กำยอดกำลังอ่อนพอดี เดี๋ยวอากาศมันร้อนนะคะ มันจะออกดอกเร็ว เราต้องรีบเก็บ ภารกิจวันนี้รดน้ำผักยังไม่เสร็จ ถั่วฝักยาวเรา เพลี้ยแมลงเริ่มมาแล้วนะคะ แมลงอากาศมันร้อน มันไม่มีที่ซุก มันก็จะมาซุกอยู่ อยู่ในต้นผักของเรานี่แหละ แมลงเต่าทองเยอะนะคะ ปีนี้ แล้วก็มด มดเยอะ แล้วก็อะไรนะ แมงแคงที่มีกลิ่นเหม็นๆก็เยอะ ถั่วนี้ขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะ ไม่งั้นฝ่อหมด ขนาดรดน้ำทุกวันลูกยังฝ่อเลยนะคะ อันนี้ผักปังนะคะ ผักปังกับ กะเพรา เอ้ย กับอะไร โหระพา กับโหระพาของเรา ผักปังยอดสวยๆเลย เมื่อวานตัดไปแล้วนะคะ ผักปัง ก็เลยวันนี้ก็เลยเหลือยอดอยู่ไม่เท่าไหร่ รดกันฉ่ำๆเลยนะคะ เราอย่าไปคิดถึงค่าน้ำนะคะ ค่าน้ำค่าไฟอย่าไปคิด เราคิดแค่ว่าผักเราต้องรอดก็ ก็พอค่ะ ตั๊กแตนน่ารักด้วย ตั๊กแตนน่ารักมาก กินยอดผักเราก็จริงนะคะ แต่ว่าก็ ก็น่ารักอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ รดหลังบ้านเสร็จแล้ว ช่ำๆเลย วันนี้พาเพื่อนชมหลังบ้านกับรดผักไปด้วยกัน เป็นการอัปเดตไปในตัวนะคะ ว่าตอนนี้ผักหลังบ้านเรามีอะไรมั่ง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ